สวัสดีครับ พบกับผมเต้และโอริโอจาก Paws Up อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีเกมสนุกๆนะครับที่อยากจะให้คุณได้ลองฝึกกับน้องหมา นั่นก็คือการ fetch นั่นเองโอริโอไปเอามา การ fetch หรือการคาบไปเอามานะครับเป็นการที่เราโยนของไปให้น้องหมาคาบกลับมานะครับ การทำแบบนี้เนี่ยเป็นกีฬาที่น้องหมาชื่นชอบนะครับ แล้วก็เราเองก็ไม่เหนื่อยด้วยนะครับ น้องหมาโดยธรรมชาติแล้วเป็นสัตว์ที่มีพลังงานค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นในแต่ละวันเขาก็ต้องการที่จะระบายพลังงานนี้ออกมานะครับ ถ้าเกิดน้องหมาไม่ได้ออกกำลังกาย เท่าที่ควรเนี่ยก็จะทำให้น้องหมามีพฤติกรรมที่เราอาจจะไม่ชอบ เช่น การวิ่งรอบบ้านทำลายข้าวของนะครับ แล้วก็ไม่มีสมาธิเวลาต้องการจะสั่งคำสั่งอะไรนะครับ การฝึก fetch เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรจะเล่นกับน้องทุกวันนะครับ เป็นการช่วยให้น้องได้ระบายพลังงานตรงนี้ออกมานะครับ นอกจากจะทำให้เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะฝึกคำสั่งต่างๆที่มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นนะครับ การ fetch เนี่ยก็จะเป็นการช่วยให้น้องหมามีสมาธิจดจ่อกับเราได้ครับใครนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับสนใจอยากจะลองฝึก fetch นะครับตามมาดูกันได้เลยไปดูกันเลยน้องโอริโอไป go อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับในการฝึกน้องหมาเนี่ยในการเล่น fetch หรือการคาบไปเอามาสำหรับผมมีอยู่สองอย่างด้วยกันเท่านั้นเองก็คือหนึ่งของเล่นที่น้องชอบมากๆนะครับอย่างอันนี้เนี่ยก็เป็นของเล่นที่ squeaky นะครับมีเสียงเนี่ยน้องโอริโอจะชอบมากอยากจะวิ่งไล่ตามนะครับอย่างที่สองที่ต้องการนะครับก็คือเป็นหมอนหรือว่าสถานที่ไม่ว่าจะเป็นเสื่อหมอนคอกหรืออะไรก็ตามที่น้องหมาชอบจะอยู่นะครับที่ผมทำก็คือเราอยากจะทำให้น้องเข้าใจและลิงก์ว่าเวลาเราเล่นกับน้องเนี่ยแล้วเราโยนของเล่นออกไปปุ๊บ น้องจะต้องวิ่งกลับมาหาเราหรือในที่นี้ในช่วงแรกก็คือของที่น้องชอบมาอยู่นั่นเองนะครับโอเคพอเรามีของสองอย่างนี้ปั๊บนะครับเราจะเริ่มในการฝึกกันเลยนะครับการฝึกง่ายๆที่ผมทำก็แน่นอนว่าเราก็แค่โยนของออกไปนะครับฟึบ เราอาจจะโยนใกล้ๆก่อนนะครับเพราะถ้าโยนไกลเกินไปเนี่ยน้องหมาอาจจะ เอ่อ distract หรือโดนรบกวนได้ง่ายนะครับเราโยนใกล้ๆก่อนพอโยนเสร็จปั๊บเราก็อาจจะกระตุ้นเช่นโอริโอมานี่เร็วเรียกเสียงให้มีความตื่นเต้นหรือว่าตีพื้นให้แบบมีความสนุกให้น้องหมาวิ่งเข้ามานะครับอ่าผมก็จะทำอย่างนี้ซ้ำไปเรื่อยๆนะครับโยนไปให้น้องไปเอามานะครับคาบไปซ้ำไปซ้ำมาจนน้องเข้าใจแล้วแบบเริ่มลิงก์ได้แล้วว่าโอเคโยนของไปปั๊บต้องกลับมาที่ฐานหรือมาหาผมนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะลองนะครับเอาหมอนไปซ่อนนะครับเอาหมอนไปไว้ที่อื่นเลยดูซิว่าน้องจะสามารถเข้าใจและวิ่งมาหาเราได้ไหมนะครับสมมุติว่าถ้าน้องไม่เข้าใจเนี่ยหรือว่ายังทำไม่ได้ผมก็จะแนะนำว่าให้ย้อนกลับมา ทำแบบเดิมนะครับก็คือเอาหมอนมาตั้งก่อนให้น้องจำได้โยนไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลองสาธิตวิธีการโยนแบบไม่มีหมอนนะครับมันจะเข้าใกล้คำว่า fetch หรือไปเอามามากขึ้นนั่นเองโอเคครับก็อันนี้ผมได้เอาหมอนไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันว่าน้องโอริโอจะสามารถวิ่งไปเอามาวางไว้ให้ผมโดยที่ไม่มีหมอนได้หรือไม่นะครับโอริโอไปเอามา อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราเล่นกับน้องทุกวันนะครับ เริ่มจากการที่เรามีหมอนหรือมีสิ่งที่น้องชอบมาอยู่ทำไปเรื่อยๆนะครับ น้องก็จะเริ่มเข้าใจจนสุดท้ายเนี่ยก็จะลิงก์แล้วว่า เอ้ย คาบปั๊บต้องกลับมาหาเรา หรือถ้าจะช่วยก็คือ ทำให้มันตื่นเต้นเรียกเสียงให้น้องวิ่งมาหาเราก็สามารถช่วยได้ครับผม การฝึก fetch หรือการสอนให้น้องคาบไปเอาของมาเนี่ยเป็นคำสั่งที่อยากจะให้ทุกคนได้ลองฝึกน้องๆกันนะครับ เพราะว่าเป็นคำสั่งพื้นฐานที่มีประโยชน์สารพัดจริงๆนะครับ เพราะว่านอกจากจะทำให้น้องได้ออกกำลังกาย และมันสนุกแล้วเนี่ยมันยังช่วยลดปัญหากวนใจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำลายข้าวของ การเห่าส่งเสียงดังวิ่งทั่วในบ้านนะครับ รวมถึงการที่น้องขาดสมาธิเนี่ยการที่เราให้น้องได้ลองเล่น fetch กันก่อนที่เราจะฝึกคำสั่งอะไรก็ตาม ก็สามารถที่ทำให้น้องมีสมาธิมากขึ้นนะครับ ดังคำพูดที่ว่า a tired dog is a happy dog นะครับ ถ้าเกิดน้องได้ออกกำลังกายจนเหนื่อยพอใจแล้วเนี่ยทั้งวันเขาก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขครับผม ก็วันนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอจาก PawsUp แบบนี้นะครับ อยากจะเห็นผมมาสอนทริคสนุกๆ ให้คำแนะนำรวมถึงรีวิวของเล่นนะครับ ก็สามารถที่จะกดติดตามพวกเราได้ทั้งทาง Facebook และโซเชียลมีเดียต่างๆ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เพื่อรอติดตามคลิปวิดีโอถัดไปจากพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ